สวัสดีฮะพบกับผมนะใน Ice Gamer Toy Zaa และก็เพื่อนของผมอีกหนึ่งคน วันนี้ เขาจะมาเป็นเพื่อนผมในการปริศนาของเกม Five Nights World ที่มาแบบ ยังไงวะ
สายรุ้ง
สายรุ้งสายรุ้งเขามา คุณสกอตนี่ปล่อยอะไรไม่รู้ออกมานะ ก่อนอื่นเลย animatronic ทุกตัวครบแล้วยกเว้น Golden Freddy รุ่นหนึ่งที่หายวับไปกับตานะ โอเค ซึ่ง Golden Freddy อาจจะเป็นเฟรดแบร์หรือเปล่าก็ไม่รู้ รู้แต่ว่ามีสปริงบันนี่สปริงบันนี่เป็นผู้หญิงอ่ะ และสปริงแคปนี่คือผู้ชายมั้งเพราะเพื่อกายมันเข้าไป แล้วก็เด็กร้องไห้ที่มีคนเดียว อีก4คนหายหัวไปไหนไม่รู้ แล้วก็ Phantom animatronic ทุกตัวครบแล้ว Phantom Shadow Shadow ครบแล้ว ใช่ไหม Shadow โอเคบันนี่ Shadow Freddy ปากนี่ตัวนี้ออกสีม่วง Enderskeleton ตัวใหม่ตัวเล็กจิ้มวิว <laughs> ก็ Rainbow นี่ มาตามหลังภาพ แต่ดูในเว็บคุณสกอตปัจจุบันก็ไม่มีนะ ผมรู้สึกว่าคุณเขากวนตีน ไม่รู้เขาจะ อยู่ดีๆเขาก็ปล่อยออกมา อยู่ดีๆเขาก็เอากลับคืนมาเหมือนเดิม ยังไงของเขา คำเหมือนเดิม Coming 2016 ก็จะมาอาจจะเป็นหนังมั้ง อาจจะเป็นหนังด้วยเกมด้วย เกมที่ผมรอมานานแล้ว เดี๋ยวก็สิ้นเดือนแล้ววันที่4อีกนานเลยฮะ ผมปวดหัวเลย ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี <laughs> จะนอนรอนี่กูจะเมื่อยตายพอดีอ่ะ ผมต้องหาเกมอะไรเล่นนะ ก็ BB Girl ออกมาให้เห็นเต็มเต็มตัว B-Boy แล้วก็ Nightmare BB ที่จะมาในฮาโลวีนของ Five Nights 4ด้วย หลายคนคิดว่า Nightmare นี่มาจากตัวอะไร ผมสันนิษฐานไว้ประมาณ 4-5 อย่าง สันนิษฐานไว้เยอะมาก Nightmare ตัวเนี้ยอาจจะเกิดจากวิญญาณเด็กเข้าสิง เฟดแบร์หรือเปล่า และตัวมันออกเป็นสีดำ หรือไม่ก็ไปกัดเด็กแล้วก็จิตใจด้านมืดเป็น Nightmare หรือไม่ก็ อาจจะเสียใจที่เด็กตายไปแล้ว มันเลยกลายเป็นตัวนี้ ใช่ครับ ก็ มันก็ไม่มีอะไร ส่วน Puppet Phantom Puppet กับ Puppet ธรรมดา ต่างกันตรงที่ปากนี่แหละครับ มันจะมีฟันฮะ แต่ตัวธรรมดานี่ไม่มี Nightmare นี่มี ไม่ใช่ Nightmare Phantom ภาค3นี้ใครเจอแล้วจะบังใครทันทีครับ แม่งมองหน้าอยู่ได้ ผมนี่เจอแล้วผมรู้เรื่องเลย
อาจจะสวยจริงๆได้หมอ
ส่วน Mangle มีตัวเต็มกับตัว ที่เด็กฉีกออกไป ตัวเต็มก็ตัวเตี้ยพอสมควร ในนี้ผมว่าเฟดดี้ Nightmare Freddy อาจจะสูงสุด หรือไม่ได้ก็ไอ Nightmare Freddy กับ Nightmare อาจจะสูงสุด ข้างหน้านี่คือเฟดดี้นี่คือสูงที่สุดเลย ไม่นับหูของพวกบอนนี่นะ เพราะหูแม่งยาวจริงๆ ตรงที่แปลกก็คือมันมีกระดุมฮะ เฟดดี้รุ่นเนี้ยมีกระดุม รุ่น3มีกระดุม ซึ่งก็คุณสกอตอาจจะเติมแต่งลงไป ให้เป็น animatronic น่ารักน่ารัก
ตลาด
เฮ้ย เฮ้ย ก็ puppet ก็ น้อยแม่ Phantom Foxy ซึ่งมีกี่รุ่น นะ Phantom Withered รุ่นธรรมดา แล้วก็ toy โอเค Nightmare ด้วย โอเค ก็น่าจะเป็นปริศนาที่คุณสกอตปล่อยออกมา ไม่รู้คุณสกอตเขาต้องสื่ออะไรไง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ ก็ภาพในเว็บนี้ผม refresh ไปละ อ่ะ ลองรีอีกครั้ง เน็ตไม่ค่อยแรงนะ ถ้าเน็ตแรงนี่แป๊บเดียวก็เสร็จ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ดู source code ก็ไม่มีใช่ไหม source code เนี่ยเหมือนเดิมฮะ สุดยอด ไม่เติมอะไรเข้าไปปริศนาเลย เพราะเขากลัวใครปริศนาในนี้ได้ไง เขาเลยไม่เติมอะไรเข้าไป เนียนเนียน แล้วก็มีพวก paper ใช่ไหม paper ที่อยู่ในภาค2อ่ะ อันนี้อาจจะเป็น Fredbear Spring Bonnie แต่ตัวนี้ตัวอะไรวะ เออวะ น่าสนใจ ผมว่าอีกตัวหนึ่งนะที่คุณสกอตยังไม่ได้เอามาใส่ก็คือไอตัวแมวอ่ะ ที่อยู่ในภาค1และภาค2ที่อยู่ในกล่อง puppet อ่ะ ไม่ใช่ Endoskeleton นะ ตัวที่มันอยู่ข้างๆกล่องอ่ะ เดี๋ยวผมเอาภาพมาให้ดู เพราะซึ่งตัว2ตัวนั้นน่ะ ตัวในภาค1กับภาค2อ่ะ ผมว่าไม่ใช่สปริงบอนนี่หรอก สปริงบอนนี่นี่คือโดนทิ้งไปอยู่ในภาค3แล้ว แล้วก็โดนพับเพิลกายเข้าล่างเป็นสปริงแท็บ ก็มีเอนเดลทุกตัว จากภาพตะกอนนะ อันนี้ภาพล่าสุดที่ผมเอามา เราจะมาเพิ่มแสงกันสักพักหนึ่ง ซึ่งอยู่ไหนวะ เดี๋ยวหาก่อน เดี๋ยวค่อยเพิ่มแสงทีหลัง ผมว่าไม่มีอะไรหรอก คุณสกอตกำลังอยู่ระหว่างดำเนินเกม โอเคนะ ก็จบยังเก็บ มีแค่นี้นะ ก็จบเพียงเท่านี้แหละ เดี๋ยวไงผมจะมาเล่นเกมใหม่ให้ทุกท่านดูด้วย แล้วจะดำเนินทีละ part ครับ ถึง channel subscribe เพิ่มขึ้นนี่ผมต้องทำนะ ไม่ได้ปล่อยให้มันเงียบๆตลอดนะ เหมือนของเพื่อนผมนี่มันทำดังนะ ดังเสร็จแล้วมันก็เงียบฮะ สุดท้ายมันเลยก็ไม่ค่อยดัง ผมต้องไปสนับสนุนเพื่อนผมด้วย โอเค ก็จบเพียงแค่นี้ครับ เอาไว้เจอในเกมอื่นๆ แล้วก็เกมใหม่ครับ บ๊ายบาย